หลายๆคนน่าจะทราบกันแล้วนะครับว่าเมื่อไม่นานมานี้ทางโมแจงเนี่ยก็ได้แจ้งให้กับผู้เล่น Minecraft ทุกท่านให้ได้ทราบว่าจะมีการโอนย้าย ไอ ดี Minecraft ครั้งใหญ่ โดยให้ผู้เล่นที่มี ไอ ดี แท้ Minecraft อยู่แล้วทำการโอนย้าย ไอ ดี เดิมให้ไปอยู่บนบัญชี Microsoft ใช่ไหมล่ะครับ โดยการโอนย้าย ไอ ดี ในครั้งนี้ก็จะมีการให้รางวัลกับผู้เล่นที่ทำการย้าย ไอ ดี ในครั้งนี้อีกด้วย ซึ่งรางวัลนั้นก็คือ Migration Cape นั่นเองครับ และนี่ก็เป็นกิจกรรมที่ดีที่จะเปิดโอกาสให้ผู้เล่นเก่าๆได้มีผ้าคลุมไปประดับ ไอ ดี แบบเท่ๆเก๋ๆกัน ซึ่งคุณผู้ชมเนี่ยก็รู้อยู่แล้วใช่ไหมล่ะครับว่าผ้าคลุมในเกม Minecraft ถูกนับให้เป็น rare item ที่ใครมีติด ไอ ดี ไว้เนี่ยก็สามารถเพิ่มมูลค่าของ ไอ ดี ได้ เพราะแต่ละผ้าคลุมนั้นจะมีเงื่อนไขการได้รับที่ไม่เหมือนกัน เช่น อย่างผ้าคลุม Minecon เนี่ยที่จะได้รับเฉพาะผู้ที่เข้าร่วมงาน Minecon ในแต่ละปีเท่านั้น และในปี สองพันสิบหก ก็เป็นการแจกผ้าคลุม Minecon ให้กับผู้เข้าร่วมเป็นครั้งสุดท้ายอีกด้วย จากที่ผมกล่าวมา นี่ก็อาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้ผู้เล่นส่วนใหญ่มักจะเห็นด้วยกับการโอนย้าย ไอ ดี ในครั้งนี้ เอาล่ะ ไหนๆผมก็พูดถึงเรื่องผ้าคลุมกันไปแล้ว ในวันนี้นะครับ ผมจะมาจัดอันดับ สิบ อันดับ ผ้าคลุมหายากของเกม Minecraft ซึ่งจะมีผ้าคลุมแบบไหนกันบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกัน โดยบางผ้าคลุมเนี่ย คุณผู้ชมอาจจะไม่รู้มาก่อนเลยก็ได้ครับว่ามันมีอยู่ในเกมจริงๆ และก่อนที่ไปรับชมกัน หากเพื่อนๆคนไหนยังไม่ได้กดติดตามให้กับช่องของผม ผมก็ฝากเพื่อนๆเนี่ยกดติดตามให้กับช่อง FewZy ด้วยนะครับ เริ่มกันที่อันดับที่สิบ ผ้าคลุมโมแจงสีแดง โดยผ้าคลุมนี้นะครับ จะได้รับเฉพาะคนที่ทำงานให้กับทางโมแจงเพียงเท่านั้น ผู้เล่นธรรมดาอย่างเราเนี่ยก็คงจะหมดสิทธิ์ที่จะได้รับมัน ซึ่งปัจจุบันนะครับ มีผู้เล่นที่มีผ้าคลุมนี้ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า คนเพียงเท่านั้น ซึ่งเป็นจำนวนที่น้อยมาก หากเทียบกับจำนวนผู้เล่น Minecraft ในปัจจุบัน อันดับที่ เก้า ผ้าคลุม Translator ผ้าคลุมสีน้ำตาลที่ใต้ผ้าคลุมนั้นจะมีรูปตัว T ซ่อนอยู่ ซึ่งตัว T ตัวนี้นะครับ ก็ย่อมาจากคำว่า Translator นั่นเอง โดยผ้าคลุมผืนนี้จะมอบให้แก่ผู้เล่นที่ทำการช่วยแปลภาษาให้กับตัวเกมในแต่ละภาษาบนเว็บไซต์ Cloudin ซึ่งจะเป็นเว็บไซต์ที่เปิดให้บุคคลธรรมดาเข้าไปร่วมกันแปลภาษาให้กับตัวเกม โดยในอดีตทางโมแจงจะทำการแจกให้ผู้ร่วมแปลเพียง ยี่สิบเก้า คน แล้วจะพิจารณาแจกต่อไปเรื่อยๆ จนกระทั่งทางด้านเจฟผู้ที่เป็นผู้พัฒนาของเกม Minecraft ในปัจจุบันจะออกมายกเลิกการแจกผ้าคลุมนี้ไป เนื่องจากมีผู้เล่นที่มักง่ายใช้ Google Translator เข้ามาช่วยแปลภาษา แต่ปัจจุบันนะครับ ผ้าคลุมนี้ก็ได้มีการกลับมาแจกอีกครั้งหนึ่ง โดยเริ่มสุ่มแจกตั้งแต่วันที่ เจ็ด พฤษภาคม ปี สองพันสิบหก ที่ผ่านมา โดยในปัจจุบันมีผู้ที่มีผ้าคลุม Translator ทั้งสิ้น หนึ่งร้อย คนเท่านั้น อันดับที่ แปด ผ้าคลุมโมจิลา ผ้าคลุมรูปลูกไฟสุดเท่ โดยเงื่อนไขที่ได้รับผ้าคลุมผืนนี้นะครับ ทุกคนมีโอกาสเหมือนกันหมด คือการที่เราค้นพบบั๊กของเกม Minecraft และนำไปแจ้งให้กับทางโมแจงให้ทราบเพียงเท่านั้น ซึ่งอย่างที่เรารู้กันครับว่าการค้นพบบั๊กในเกม Minecraft นั้นเป็นอะไรที่ยากมาก จึงไม่แปลกครับ ที่ผ้าคลุมผืนนี้จะกลายเป็นไอเทมหายาก ซึ่งปัจจุบันก็มีเพียง ห้าสิบเอ็ด คนเท่านั้นที่ได้ผ้าคลุมผืนนี้ไปครอบครอง อันดับที่ เจ็ด ผ้าคลุมโมแจงสตูดิโอ ผ้าคลุมสีแดงที่มีลายคล้ายกับรูปหัวกะโหลก และรูปตัวดีจากการดีไซน์ของคุณโจฮัน อารอนสัน ผู้ที่เป็น studio art director ของบริษัทโมแจง โดยผ้าคลุมผืนนี้นะครับ จะมอบให้เฉพาะพนักงานของโมแจงที่ทำงานอยู่ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมา นับว่าเป็นผ้าคลุมลายใหม่สดๆร้อนๆของพนักงานโมแจงเลยก็ว่าได้ ซึ่งปัจจุบันมีผู้ที่มีผ้าคลุมผืนนี้มีอยู่เพียง ยี่สิบเอ็ด คนเท่านั้น อันดับที่ หก ผ้าคลุมโคบอลต์ ผ้าคลุมสีน้ำเงินพร้อมลวดลายที่คล้ายกับดวงจันทร์ และผมคิดว่าผ้าคลุมนี้คงจะสวยที่สุดในเกมแล้วล่ะครับ โดยผ้าคลุมผืนนี้จะมอบให้กับผู้ที่เข้าร่วมการแข่งขัน การออกแบบแผนที่ให้กับเกมโคบอลต์ ซึ่งเป็นอีกหนึ่งเกมอินดี้จากค่ายโมแจงนั่นเอง ซึ่งปัจจุบันมีผู้เล่นจำนวน ยี่สิบ คนเท่านั้นที่ได้ครอบครองมัน อันดับที่ ห้า ผ้าคลุมโมแจงแบบคลาสสิก ผ้าคลุมสีน้ำตาลมาพร้อมกับลวดลายโลโก้ของโมแจง ถ้ามองเผินๆนะครับ อาจจะไปคล้ายกับผ้าคลุมโมแจงสีแดงที่ผมได้กล่าวมาข้างต้น ความพิเศษของผ้าคลุมผืนนี้ก็คือตรงที่จะเป็นผ้าคลุมลายเก่าของพนักงานที่ถูกยกเลิกไปก่อนที่จะย้ายไปใช้ผืนสีแดงในปัจจุบัน ซึ่งมีเพียง สิบหก ไอ ดี เท่านั้นที่มีผ้าคลุมผืนนี้ไปครอบครอง อันดับที่ สี่ ผ้าคลุมสโกลส์ ผ้าคลุมจากเกมสโกลส์ เกมการ์ดจากค่ายโมแจง ตัวผ้าคลุมมีลวดลายเป็นแผ่นไม้หรือปกหนังสืออะไรสักอย่างเนี่ยแหละ ซึ่งผ้าคลุมผืนนี้จะทำการแจกให้สำหรับผู้เล่นที่เล่นเกมสโกลได้อันดับหนึ่งประจำสัปดาห์ สะสมครบ ห้า ครั้งเท่านั้น จะเห็นได้ว่ามันเป็นอะไรที่ยากมากนะครับ ที่จะติดอันดับของเกมด้วยอันดับที่หนึ่งสะสมทั้งหมด ห้า ครั้ง ไม่แปลกที่จำนวนผู้เล่นที่ได้รับผ้าคลุมผืนนี้จะมีน้อยมากๆ โดยมีเพียงเก้าคนเพียงเท่านั้นจากผู้เล่นทั้งหมดทั่วโลก อันดับที่สาม ผ้าคลุม Translator เวอร์ชัน Chinese ผ้าคลุมผืนนี้นะครับ จะเหมือนกับผ้าคลุม Translator ที่ผมได้กล่าวมาเมื่อกี้เลยครับ แต่จะแตกต่างกันตรงที่ที่ใต้ผ้าคลุมนั้นจะเป็นรูปธงชาติจีนแทนรูปตัว T โดยผ้าคลุมผืนนี้นะครับ จะแจกให้กับผู้ที่ทำหน้าที่แปลตัวเกม และดัดแปลงตัวเกม Minecraft ให้กับประเทศจีน เพราะประเทศจีนนั้นจะมีตัวเกม Minecraft และเซิร์ฟเวอร์แยกออกไปจากคนทั่วไป และเปลี่ยนชื่อเกมเป็น MyWorld นั่นเอง ซึ่งผู้ที่ได้รับผ้าคลุมผืนนี้ก็มีเพียงแค่สามคนบนโลกเท่านั้น อันดับที่สอง ผ้าคลุม Turtle ผ้าคลุมลายเต่าสุดน่ารักที่มีเพียงสองคนเท่านั้นที่มีไว้ครอบครอง โดยทางโมแจงได้ทำการมอบผ้าคลุมผืนนี้ให้กับผู้เล่นที่ใช้ชื่อบิลลี่เค ผู้ที่ได้ทำการเสนอให้ทางโมแจงได้เพิ่มเต่าเข้าไปในเกม Minecraft และอีกคนคือพนักงานในบริษัทโมแจงที่ชื่อว่าเคนศูนย์ศูนย์หก มากันที่อันดับสุดท้ายกันแล้วนะครับ อันดับที่หนึ่ง และก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าจำนวนผ้าคลุมที่อยู่ในอันดับหนึ่งนั้น มีอยู่ร่วมกันประมาณเจ็ดผ้าคลุมด้วยกัน และในแต่ละผ้าคลุมจะมีแค่หนึ่งคนเท่านั้นที่ครอบครองต่อหนึ่งผืน เราไปดูกันดีกว่าว่าจะมีผ้าคลุมลายไหนกันบ้าง เริ่มกันด้วยลำดับที่ หนึ่งจุดหนึ่ง Translator Cape เวอร์ชันญี่ปุ่น ผ้าคลุมผืนนี้นะครับ ก็จะมีลายไม่ต่างจากผ้าคลุม Translator ก่อนหน้าสักเท่าไหร่ โดยจะมีเพียงแค่ด้านในผ้าคลุมที่จะเป็นรูปธงชาติญี่ปุ่น คล้ายๆกับของจีนนะครับ ซึ่งผ้าคลุมผืนนี้ได้มอบให้กับผู้เล่นที่มีชื่อว่า ชีพช็อต เนื่องในโอกาสที่ทางตัวเขาได้ช่วยเหลือทางโมแจง ในการแปลภาษาตัวเกมให้เป็นญี่ปุ่นโดยตรง ที่เมืองโตเกียวประเทศญี่ปุ่นนั่นเอง ลำดับที่ หนึ่งจุดสอง Birthday Cape เป็นผ้าคลุมลายเค้กวันเกิด ซึ่งผ้าคลุมใบนี้ถูกมอบให้กับพนักงานในบริษัทโมแจง ที่ใช้ชื่อในเกมว่า จี อาร์ แปด Escape เนื่องในโอกาสวันเกิดของเจ้าตัวนั่นเอง ลำดับที่ หนึ่งจุดสาม ดี บี Cape ผ้าคลุมผืนนี้ทาง Notch ผู้คิดค้นเกม Minecraft ได้มอบให้กับคุณแดนนี่ บาลานอฟสกี้ ซึ่งทาง Notch เองก็ได้เป็นแฟนตัวยงของเขา จึงได้ทำการมอบผ้าคลุมใบนี้ให้ไปแบบฟรีๆไม่เสียตังค์ ลำดับที่ หนึ่งจุดสี่ ผ้าคลุมลูกค้าคนที่หนึ่งล้าน หรือ Million Customer Cape ตรงตัวเลยครับ ผ้าคลุมผืนนี้จะมอบให้แก่ผู้เล่นที่ทำการซื้อเกม Minecraft เป็นคนที่หนึ่งล้านพอดีเป๊ะ นับว่าโชคดีมากๆเลยครับกับนายคนนี้ที่ได้ผ้าคลุมผู้เล่นคนที่หนึ่งล้านไปครอบครองแบบฟรีๆ ลำดับที่ หนึ่งจุดห้า Prismarine Cape ผ้าคลุมลาย Prismarine ผืนนี้ถูกมอบให้กับผู้เล่นที่ชื่อว่าดันคัส เพื่อเป็นการขอบคุณสำหรับการนำ texture ของ Prismarine มาทำใหม่ ใน mod ที่มีชื่อว่า Chisel ซึ่งปัจจุบัน mod นี้ก็มีจำนวนผู้ที่ดาวน์โหลดไปแล้วมากกว่า เก้าสิบสอง ล้านดาวน์โหลดเลยทีเดียว ซึ่งตรงนี้เองทางเจฟก็ได้กล่าวชื่นชมผู้สร้าง mod นี้เป็นอย่างมาก จนได้มีการมอบผ้าคลุมผืนนี้ให้กับดันคัสไปในที่สุด ลำดับที่ หนึ่งจุดหก Spade Cape ผ้าคลุมผืนนี้ได้มอบให้กับผู้เล่นที่มีชื่อว่ามิสเตอร์เมสเซีย ซึ่งเป็นการขอบคุณที่ทางคุณมิสเตอร์เมสเซียเนี่ยได้สร้าง mod ที่มีชื่อว่า Better Light ออกมา โดย mod ตัวนี้จะเป็น mod ที่ทำให้ผู้เล่นสามารถถือคบเพลิงที่สามารถเพิ่มแสงสว่างขณะเดินได้ โดยไม่ต้องปักลงพื้นนั่นเอง ลำดับที่ หนึ่งจุดเจ็ด ลำดับสุดท้ายของคลิปนี้ Snowman Cape ผ้าคลุมลาย Snowman ผืนนี้มาจากมุกขำๆที่ทาง Notch ได้ใส่ลงไว้ในเกม Minecraft โดยตรงหน้า title ของเกมเวอร์ชั่นเก่าจะมีตัวอักษรสีเหลืองๆแสดงคำว่า Bring me Ray Kroc ซึ่งนายเลโคกคนนี้เนี่ยก็เป็นพิธีกรรายการช่องหนึ่งในยุค เก้าสิบ ของอเมริกาที่ทาง Notch ชื่นชอบนั่นเอง โดยก็มีผู้เล่นที่ชื่อว่าจูเลียนโครกซึ่งอ้างว่าเป็นญาติของคุณเลโคกเนี่ยแหละได้เกิดอาการจริงจังเข้า ก็เลยได้ไปตกลงกับเลโคกให้มาถ่ายรูปกับตนเอง เป็นรูปที่ตัวเองใช้ปืนของเล่นจ่อหัวคุณเลโคก แล้วก็นำรูปไปอัปโหลดลงในเว็บไซต์ Reddit พร้อมแคปชั่นว่าผมพาเลโคกมาให้คุณแล้วนะ Notch ซึ่งตรงนี้นะครับ ก็ได้กลายเป็นไวรัลทั่ว Reddit จนไปถึงหูน็อตเข้า ทางน็อตเองก็ไม่รอช้าครับ ก็ได้ตัดสินใจมอบผ้าคลุมลาย Snowman ให้กับทางจูเลียนคอกเลยทันที และนับว่าผ้าคลุมผืนนี้นะครับ มี story ที่ตลกมากเลยทีเดียว และนี่แหละครับ ก็คือผ้าคลุมหายากทั้งหมด สิบ อันดับ บางอันเนี่ย คุณผู้ชมอาจจะเพิ่งเคยเห็นครั้งแรกเลยใช่ไหมล่ะ คุณผู้ชมล่ะครับ อยากได้ผ้าคลุมลายไหนมาครอบครองมากที่สุด สามารถคอมเมนต์บอกกันด้านล่างได้เลยนะครับ หากในคลิปนี้มีข้อมูลผิดพลาดตรงไหน ทางผมเนี่ยก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย โดยในคลิปหน้าทางผมจะทำคลิปเกี่ยวกับซีรีส์ Minecraft ต่อไป เพื่อนๆอยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับเกม Minecraft แบบไหน ก็สามารถคอมเมนต์บอกใต้คลิปด้านล่างได้เลยนะครับ และหากคุณผู้ชมชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ให้ช่อง FewZy ด้วยนะครับ แล้วมาเจอกันคลิปหน้า วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ